Hi คุณเมษแม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 82 ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ผู้ที่เกิด 21 มีนาถึง 19 เมษาเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษที่มีคนคุยดูดีอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว ในช่วงลูปครึ่งแรกของตุลา 64 กันดีกว่าว่า พลังงานของคุณจะเป็นไงบ้างนะ ใบแรกนะคะ เป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีเมษนะจ๊ะ ใบแรก ว้าว ห้าไม้เท้า คุณเมษน่าจะมีปากเสียงกับใครบางคนอยู่ตอนนี้นะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้เกิดอะไรขึ้นกับชาวเมษ10ไม้เท้า 3ไม้เท้า คุณเมษน่าจะเจอความไม่ชัดเจนของใครบางคนอยู่ในตอนนี้นะคะ มีความไม่ชัดเจนของใครบางคนนะ Strength และดูคุณเมษก็ ไม่น่าจะยอมกับพลังงานที่ไม่ชัดเจนนะคะ ดูทรงพลังงานแล้วคุณเมษดูทรงแล้วไม่น่าจะยอมนะ The World มีการหมุนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างชาวเมษกับคนที่คุณดิวอยู่ตอนนี้นะ นี่ไง 3ถ้วย คุณเจอรักซ้อนอะเจอคนบริหารเสน่ห์เข้าแล้วสินะ8ถ้วย คุณเมษเดินหันหลังให้กับใครบางคนที่เป็นแบบนี้ด้วยแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก่อนหน้านี้หรือในช่วงนี้เลยนะคะ โป๊ะเทหันหลังหักดิบบล็อกค่ะ7ไม้เท้า นี่คือพลังงานของชาวเมษที่ว่าดูค่อนข้างน่าสนใจนะ9ดาบ คุณเมษเจอพลังงานนี้จริงๆ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ7เหรียญ ดูคุณเมษยังเจ็บปวดและทบทวนเรื่องราวของคนคนนี้อยู่ แสดงว่าหมาดสดๆร้อนๆนะคะ9ไม้เท้ามีการบล็อกเทหันหลังหักดิบนะคะ เพราะน่าจะโป๊แตก เพิ่งมารู้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะ4ถ้วย ขยายพลังงานต่อ2ดาบ แฮงแมน พลังงานที่คุณเมษน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้เขามีคนของเขาอยู่นะคะ ในบางคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่เขาพูดเหมือนกับว่าให้ความหวังก็ได้นะคะ แต่อาจจะไปโป๊ะว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่เขาพูดไม่ตรงกับความเป็นจริงนะคะ เช่น เขาไม่ได้พยายามที่จะทำให้ตัวเองเคลียร์ แต่เขา คบซ้อนนะคะ เราสามคน มันออกทรงพลังงานแบบนี้เมซี่นะคะ อย่างที่บอกว่าคนที่ใช่ต้องเจอในเวลาที่ใช่ คนคนนี้ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะนะ ในคุณแม่บางคนอาจจะบล็อกไปแล้ว แต่บางคนอาจจะ ยังอยู่ในช่วงที่ กำลังสงสัยถึงความไม่ชัดเจนของเขานะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีเมษดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ King of Coins งานหรือธุรกิจนำพาคนคนนี้เข้ามานะคะ Awakening เหมือนคุณเมธน่าจะรู้แล้วล่ะว่าเขาเป็นคนยังไงจริงๆแล้วเขามีอะไรปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรืออยู่ๆก็คลิก พลันได้คิดขึ้นมาได้ว่า เฮ้ยเขาแสดงอะไรออกมาที่ทำให้คุณเมธเห็นธาตุแท้ของเขาแหละนะคะ Princess of Cups ดูคุณเมธค่อนข้างเศร้ากับคนคนนี้ เพราะว่าเขาโชว์อะไรบางอย่างให้คุณเมธเห็นแล้วก็รู้สึกได้ว่า เขา ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณเมธเท่าที่ควรนะคะ ไม่เป็นไรนะเพราะว่าดูทรงพลังงานแล้วคุณเมธก็ ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องและถูกใจก็คืออาจจะไม่ไปต่อนะคะ ขอบคุณสำหรับ 91,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณ 9,900 คนที่ติดตามในเพจนะคะ ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะ จักรวาลบอกว่าอะไร It is safe for you to love จักรวาลเตือนนะ ไว้ใจไม่ค่อยจะได้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีใครบางคนของเขาอยู่แล้วคุณแม่ก็น่าจะรู้แล้วล่ะ Finance and Career นำพามาด้วยงานและเงินหรือคุณแม่ที่มีคนคุยแล้วก็ดูทรงพลังงานไม่ชัดเจนคุณแม่อาจจะไปเน้นในเรื่องของงานและเงินเป็นหลักใหญ่ใจความนะคะโดยที่อาจจะตัดสินใจบล็อกเทจบสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนแบบนี้นะ Love yourself first จักรวาลบอกให้คุณรักตัวเองนะ ถ้าเรารักตัวเองเราจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเราแน่นอนนะคะ เอาล่ะ ถ้าชาวสองและชาวเมษอยากรู้พลังงานด้าน dark ใน dark ของเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะการที่เขากับเราเนี่ยไม่ได้คุยกันเขาจะกลับมาไหม การที่เขากลับมาเขาพูดแบบนี้เชื่อถือได้แค่ไหนนะคะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นคุณแม่ไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่ฟังเลยแม่จะเป็นคนที่เล่าเรื่องคุณแม่ให้คุณแม่ฟังเองนะ inbox มาในเพจโมซาร่าหรือ ID ไลน์ด้านบนนะคะลองไปอ่านรีวิวแม่มดดูก่อนนะหลายร้อยรีวิวเลยนะคะอ่านสัก5รีวิวนะคะใน EP 81 ที่ผ่านมาแม่ได้รีวิวดีมากๆเลยลองเข้าไปอ่านกันดูนะคุณจะอยากคุยกับแม่มดซาร่านะคะครูบาอาจารย์แม่มดนะ ไพ่สำรับนี้ทำให้แม่ได้รีวิวดีมากๆนะคะ ถามครูบาอาจารย์ให้คุณเมษนะที่มีคนคุยว่าครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะโอ้มีการจบแน่ๆแหละ หรือบางคนอาจจะรอเวลานะคะ เพื่อที่จะจับให้ได้คาหนังคาเขาก็ได้นะคะ แต่ทรงพลังงานแล้ว โอกาสที่จะตลอดรอดฝั่งน่าจะยากกับคนคนนี้นะคะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีเมษทีนี้เรามาเช็คชาวเมษที่โสดกันดีกว่านะ ผู้ที่เกิด 21 มีนาถึง 19 เมษายนนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะ ใบแรกเป็นตัวแทนของคุณนะคะ ใบแรก The Empress มีการเริ่มใหม่ นับหนึ่งใหม่นะคะ โสดเพราะน่าจะหันหลังให้กับอะไรที่มันไม่ชัดเจนมานะคะ Ace of Swords หนึ่งดาบ โสดเพราะความเด็ดขาดนะ ในสไตล์ชาวเมษนะคะ 8 เหรียญ เน้นความรวยเป็นหลักใหญ่ใจความนะคะ ตั้งใจทำมาหากินดีกว่านะคะ ในยุคโควิดข้าวยากหมากแพงนะคะ เราเน้นความรวยน่าจะดูมีความสุขมากกว่าความรักที่ไม่มีคุณภาพนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลง ในแง่ของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมษแน่นอนนะคะ Ace of Wands คุณอาจจะเริ่มต้นไอเดียใหม่ๆ หรือได้มีโอกาสที่จะเริ่มต้นการเรียนหรือการงานใหม่ๆนะคะ ธุรกิจใหม่ๆก็ได้นะคะ มีการเริ่มต้นมี Empress มี1ไม้เท้ามี1ดาบ เริ่มต้นหมดเลยนะคุณเมษถือเป็นสิริมงคลยิ่งนักนะคะ4ดาบ ดูคุณเมษค่อนข้างจะใช้ความคิดนะ อาจจะเป็นความคิดในแง่ของธุรกิจนะคะ The Fool คุณเมษเดินไปในดินแดนที่ไม่เคยไปทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนะคะกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของชีวิตนะคะ Devil The Devil โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ คุณเมษถอยหลังหรือหันหลังให้กับพลังงานของคนที่เจ้าชู้คบซ้อนบริหารเสน่ห์นะคะ10ดาบ คุณเมษมี10ดาบมี9ดาบแน่นอนแล้วนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ลงตัว แต่เรื่องของงานและเงินน่าจะไปได้สวยๆนะ เพราะคุณมี8เหรียญนะคะ แล้วก็มี1ดาบ มี1ไม้เท้า แล้วก็มี Empress ด้วยนะคะ The World มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ และมี The World ที่เหมือนกันด้วยนะ แน่นอนว่าคุณเมษได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวในแง่ของพลังงานชีวิตแน่นอนนะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลต่อคนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามต้องมาในเวลาที่ใช่นะ ชาวเมษถามจักรวาลดีกว่าว่ามีอะไรอยากบอกชาวเมษที่ ดูทรงพลังงานแล้ว น่าจะไม่ไปต่อแน่นอน10ไม้เท้า เน้นเรื่องงานและเงินเป็นหลักใหญ่ใจความคุณได้10ไม้เท้าเหมือนกันอีกหนึ่งคู่นะคะ พลังงานไม่เคยโกหกนะ คนนะโกหกกันนะคะ นี่คือพลังงานของชาวเมษอะขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ต่อนะ Love จริงๆอ่ะคุณเมษเนี่ยยังรักเขาแหละแต่ มันไปต่อไม่ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ4ดาบ คุณได้4ดาบเหมือนกันอีกหนึ่งคู่นิ่ง คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดนะคะหรือคนที่คุณเมธเคยไว้ใจเขาแสดงให้เห็นว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้พูดความจริงแล้วคุณเมธเลยหันหลังให้เพราะคุณเมธรับไม่ได้กับคนแบบนี้จริงๆนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับ 91,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณ 9,900 คนที่ติดตามในเพจแม่มดซาร่านะคะแล้วก็ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีเมษที่โสดนะคะ ในช่วงครึ่งแรกของตุลา romantic feeling มาแบบโรแมนติกเลยอ่ะขายฝันมาแต่ ไม่จริงนะคะภาพลวงตานะ Healing Family Issues เขาน่าจะมีคนของเขานะคะเขาน่าจะมีครอบครัวมาแล้วแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขากับครอบครัวก็ดูจะตัดไม่ได้ขายไม่ขาดแล้วคุณแม่ก็คงจะหันหลังให้กับคนที่มีพลังงานที่คาบลูกคาบดอกนะคะ Unrequited love มาเร็วไปเร็วเคลมเร็วนะคะ และถ้าในกรณีที่คุณเมธยังไม่ได้มีเหตุการณ์เหมือนคนที่มีคนคุยคุณเมธที่โสดอาจจะมีการเข้ามาของใครบางคนแล้วเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วให้ดูดีๆว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะคะเพราะพลังงานดูไม่ชัดเจนคาบลูกคาบดอกนะคะสำหรับชาวเมษและชาวสองอยากรู้ว่าเขาโสดจริงไหมสิ่งที่เขาพูดจริงหรือเปล่าหรือตอนนี้คนที่คุณหันหลังให้เขามานะคะบล็อกมาเขาจะติดต่อกลับมาไหมนะทั้งหมดทั้งมวลทรงพลังงานความรักจะเป็นยังไงหรือในทางกลับกันถ้าคุณแม่จะทำธุรกิจอันนี้นี้จะ work ไหมนะคะแม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นคุณแม่ไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่ฟังเลยนะแม่จะเป็นคนที่บอกเรื่องราวของคุณเมธให้คุณเมธฟังนะคะ inbox มาในเพจโมซาร่าหรือ ID Line ด้านบนนี้นะคะลองเข้าไปอ่านรีวิวแม่จากหลายร้อยรีวิวนะในเพจโมซาร่าสัก5รีวิวคุณจะอยากปรึกษาแม่โมซาร่านะคะเอาล่ะถามจากครูบาอาจารย์ให้ว่าชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นยังไงต่อนะคะในแง่ของความรักความสัมพันธ์ ชาวโสดนะ คุณดูกลุ้มใจเรื่องความรักแต่ พลังงานของคนโสดไม่เสียนะคะในเรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะก็โสดหล่อสวยและรวยมากละกันและดูทรงเหมือนจะได้น้ำเมตตาจากผู้ใหญ่ในการสนับสนุนในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ ทรงดูดีอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องความรักไม่วินจะวินเกมเรื่อง งานเรื่องเงินนะคะ นี่คือพลังงานของ ชาวลัคนาราศีเมษนะใน EP นี้ยังไง see you นะเจอกัน EP 83 บรุยเมซี่